เอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังยังเอ้ยกูไปแล้วบาย
เล่นอะไรกันวะ
นี่ไง Are you ready? What about the show? What about the show like that? โอ้ย เอ้ยตายตาย
พี่ขโมย
กูตายเหี้ย
เออหัดอัปเดตบ้างโห
โอ้กูก็อยากกินเค้กโบราณบ้างเนี่ย
แมวเด็ดแบบเลยพี่
มันจะบูดอะดิ
บางทีก็
ติดอยู่ในเดดบายสี่จุดศูนย์
อร่อยนะ
มันบูด
เจอ lightning กู
ปั่นสุดอีสปอร์ตบอกไว้ก่อน
นักปั่นในตำนานมาแล้ว
เขายืนตีกันอยู่ผมก็นั่งปั่นดูดูหนังอินเดีย
นี่ดู lightsaber ของลุคสกายวอล์กเกอร์
เฮ้ย
ดูเรื่องแสงได้เป็นไง เท่ปะ
เย้ไหนพี่แสงอยู่ไหน
นี่ไงนี่เฮ้ย
อือ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไม่ได้เอาโทเทมมา
ตัวอะไรวะ ตัวใหม่ปะเนี่ยล็อกตู้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยเดินติด
เอ๊ะทำไม
ตัวอะไรวะไอ้โลนเปล่าวะ
ทำไม
โอ้ย
ใครใครไอ้โลนเปล่า
ไอวินวอล์กไอวินวอล์ก
อ๋อ
มาติดระฆังของแก๊งก้องแก๊งอะนะ
ขายเต็มมันขายเต็มมันขายเต็มไม่น่ากลัวหรอก
ใช่
เดี๋ยวตีมหน่อยครับ
เดี๋ยวมาเข้ามา <laughs> ไม่ต้องเรียก
เฮ้ยแมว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  แมวดิ้ง
ติมครับไอติมครับไอติมมาส่งครับ
ส่ง โอ้ วงแตก
ตายโดนโดนกองแก๊งโดนกองแก๊งกองแก๊งไก่กง โอ้ยมีคนเปย์ไม้นะ
เห็นเลยอะกลางหน้าผมเลยเพจ
หมดแมปแล้วนะ หมดแมปแล้วนะตอนนี้หมดแมปแล้วนะ
โอ้อุตส่าห์เอาไอติมไปส่ง
โอ้ยโล่งเกิน
โอ้ยเหี้ยไกลเกิน
อะไรมึงอะกูจะปั่นต่อเรื่องของกูดิเหี้ย
ไม่มีบอลโล่นะ
เอา
โอ้แล้วมันก็ไล่กูต่อโอ้ยไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
ไล่พี่ไอพี่อาร์มไล่พี่อาร์ม
มาดิ
เฮ้ยโล้นสองโล้นมันหลงโล้นมา มันหลงโล้น
ไรพี่เอ้าไอ้เหี้ยเสือกอยู่ใกล้โล้นโล้นคู่อีก double โล้นเลยทีนี้น่ะ
แต่มันโล้น ไล่ใครวะ
ไล่พี่ไล่พี่ พี่ไป กดไฟเรียกมันมา
ปองแปงปองแปงปะตักปองแปง
ริวเล่นเกมปั่นไฟเหรอริวริวทำอะไรอยู่
ใช่เล่นเกมปรับไฟ
ยังก่อนน้องยังก่อนยังก่อนยังก่อน
ปั่นไฟ simulator
เออปั่นปั่นสี่เครื่องติดอะครับ
<laughs> ปั่นไฟ simulator ว่ะ
เมื่อกี้เขาตีกันอยู่หน้าผมผมก็นั่งปั่นไฟดูเขาเล่นกันนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดกูกบาที่หนูอยากได้แมสอยู่นะ
อ่ะไม่เร็ว
มาแล้วลูกจ๋า มาเข้าให้ไอ้เหี้ย
ปั่น ปั่นอย่างตั้งใจ
ไปไงเจอโหลนซ่า
สวยปะสวยปะ
โอ้โห
สวยปะ
สุดยอดสลับตัวการสลับตัวสลับตัวไม่ได้แล้วกูตายแน่นอน save ไปเลยละกัน ยัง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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มยัง
อะไรวะ ร้อนร้อนร้อน
ยังยังยัง เอ้ยเอ้ย
เออเออเออ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังยังเอ้ยกูไปแล้วบาย
เล่นอะไรกันวะ
นี่ไง Are you ready? What about the show? What about the show like that? โอ้ย เอ้ยตายตาย
เฮ้ยขโมย
กูตายเหี้ยวอย
วอย
ไม่ทันว่ะรอบเนี้ย
เนี่ยนะ
ยิ้มอยู่ดิ
หิวไกลไหม หิวตรงนี้มันเสี่ยงนะ
อ๋อแมวมาแล้ว
ช่วยเลยช่วยเลยกลับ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 
ไอ้เหี้ย
เอาวะฮิวก่อนฮิวก่อนนะ
มาเลยน้องพี่มีแทงหลุงมีแทงหลุง ไปแล้วนะไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่แล้ว มีตรงไหนให้กูเล่นบ้างวะเนี่ย
เอ้า มัวแต่มือ
โอ้ย
แมวมองทำไมแมวมอง
เพราะว่าคนไม่มอง โอ้ตามกูอีกแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วน้อง ฮับเซฟไปเลยละกัน
ไม่เห็นคนยืนฉายไปฉายแบบ <laughs> ฉายหลัง
ใช่ล่ะ
วอเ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 อามาเดกูได้ทั้งวันเอาเด
น้อง
นี่ไงวอเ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 อ
ผม พี่ได้ทั้งวันผมก็ปั่นได้ทั้งวันนะพี่
ไอเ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 อวอเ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 อไปแล้วบาย เอ้ยมึงมาเล่นที่เดิมกับกูดีกว่าไอ้เลี้ยว ใครวะ มาเล่นที่เดิมกับกูดีกว่า
เฮ้ยมึงหลงร้อนเหรอ
หลงล้นนะหลงล้นนะมีคนหลงล้นนะ
หลงร้อนหลงร้อน
อ่า
เจอ double โล้นไปอะดิ
โอ้ยกูไปไม่ได้
อย่ามาตีเครื่องกู
บุรีไหม ว้าฆาตกร
เจอหลงโล้นหลงโล้นอ่ะหลงโล้นอ่ะ
นี่นะ นี่ไงกระจายความบาดเจ็บนะ มาเล่นที่เดียวกับกูตรงนี้ดีกว่าน้อง กูว่ากูไปดีกว่า พอกูฉีกปุ๊บก็มีตัวลากมาหากูเนี่ย
เออ
บ้านเล็กแม่งอยู่ไหนวะ
เอาแล้วไม่ยิวให้อ่ะ อ้าวกลับมา
ต้นต้นต้น
ครับพี่
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยพี่เราไปหาน้อง
เออกลางหน้าเลย
ก็ล้มให้หน่อยดีเขางอนแล้วเนี่ย
ผมให้หน่อยนะ
พี่ไปไปเลยนะผมหาตู้ก่อนหยุดมีอยู่ตู้
โอเค รู้เรื่อง
อีจู
บล็อกหลุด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 
บล็อกหลุดนะ
บล็อกหลุดบล็อกหลุด
หลุดเหรอ
หลุด
เอา
หลุดไหมอ่ะ
ตู้ไว้ก่อน
เอาไอ้ตีไม่โดนเฉย เอามันทึบไม้มีทึบไม้
ไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลยน้อง
ก็ช่วยไปเลยละกัน
เร็วเร็วมาฮิวพี่หน่อย
เอามันไล่อ่ะ
มึงมาฮิวก่อนมึงจะห่วงปั่นแทะ
เฮ้ยตายแล้ววันนี้ตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายมีแทงหลังนะ
แทงไม่โดน
สเต็ปนักแข่งมาแล้วสเต็ปนักแข่งนึกว่านักแข่งเก่านะ
เออนักแข่งเก่านะนักแข่งเก่านะ
นักแข่งเก่าแทงหลังไม่โดนนะไปแล้วเร็วมาแล้ว
คุณบูลลี่ไม่ได้นะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเสียงดังพี่
ทำไปไหนปะ ไล่เร็วปะกำจัดจุดอ่อนนะ
เอาดิ
เฮ้ยเอา
กูก็อยู่ให้มึงตีเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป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 แทงให้วิ่งตรงไป
ส่งไปไหนอ่ะ
นั่นแหละบ้านเล็กบ้านเล็กสเปคต้นนะไปเลย
มีตรงไหนเลย
ไอ้ผมย้ำเครื่องเดิม เครื่องฟ้าจะเสร็จแล้ววะ
อย่าเล่นไม้อย่าเล่นไม้ขอร้อง
เออเล่น
ไปไปโนวันโนวันออกออก
ออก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 
อะไรเนี่ย
ออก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 เร็วพี่จำเป็นน้อง
ไม่ออกเลยออกเลยออกเลย ผมปัดเต็มแล้วผมปัดเต็มแล้ว
ออกเลย
เหลือแค่หนีอ่ะ
เฮ้ยมันต้องรอดดิ
ไป ไป ไป
ไอ้ประตูอยู่ไหนเบ้างวะ
ไป
ดูอยู่บ้านใหญ่ บ้านเครื่องแรกอะเครื่องแรกที่เราพบกัน
โอเคโอเครู้เรื่อง
เฮ้ย แต่ได้ตีกูดีอย่างเลย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เฮ้ย กูล้ม
เอาไม่นะเออ
อะไรวะ
ตายจริงไอ้นั่นน่ะตายจริง
ต่ำว่ะ
พร้อมยังต้น
ไม่มันเห็นคนฉายไฟไง
โอเคพี่ไปเจอกัน
โหเก็บตายยากไม่ทัน
พร้อมยัง พร้อมยัง
ไอ้เจ๊
ไปพร้อม <laughs> พูดเล่นนี่ไงได้เวลาฮีโร่ ไปแล้ว
เฮ้ย มาแล้วคอละครังสามทีแล้ว
ได้เวลาฮีโร่ โอ้โหฮีโร่ lightsaber แม่งใช้ไม่ได้ว่ะ เอาเดมาเดมาเดมาเด
ไปเร็ว เออประตูอยู่ด้านนู้น
มานี่มานี่ไปนู่นไปนู่นไปไป
วิ่งอยู่วิ่ง อยู่วิ่งอยู่
go go
ไปไป
วิ่งอยู่
อ้าวไปใช้หมด ไอ้ยะ
ได้เวลาฮีโร่ วายเอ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 
โอ้ยเอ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 พระว่ะ
โอ้ยเอเฉย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นพระหรือว่า ดับเบิลยู เอส วะ
อะไรวะ
ฆาตกร
ไม่รู้อ่ะ
อ่านว่าพระเฉย เฮ้ยเขามีตีพลาดลดลงสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
อะไรชื่อพรนี่
ฮะ
ชื่อพร
เฮ้ย
อ๋อ
มีคน no perk ด้วย
บอกอยู่เอามาผิดตัว
มีคน no perk โชว์ว่ะ
<laughs> ก็เขาโหดอะดี ขนาดโนเปิร์กยังรอดอะ
ปั่นสุดอี ปั่นสุดอีสปอร์ต
ไม่เปิดเต็มยังตายกิฟมันกระจอก
เห็นครับ ไปทำงานต่อแล้วครับผม
ครับครับครับ
แล้วทำไมลาออก